เห็นหรือยังครับผมโอ้โห โคตรอึ่งครับผมเยอะมากครับผม นี่น้องเริ่มตกใจครับผม แล้วค่อยๆขึ้นจากจากดินนะครับผมเริ่มขึ้นจากดินแล้วครับ แหมพอดีคลิปที่แล้วนะครับผมพอดีผมมาช้านะครับผมมันก็เลยลงครับวันนี้เลยมาแก้มือให้ใหม่นะครับผม มันเยอะมากครับเยอะแบบอลังการนะครับผมเขาก็จะยืน สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับวันฝนตกจริงๆนะครับที่เคยพูดไว้ว่ามันจะขึ้นแน่นขนาดไหนครับผมไปดูกันเลยครับผมและจะหว่านอาหารให้ดูครับผม มาครับผมมาดูวิธีการเลี้ยงอึ่งกันนะครับผมในวันฝนตกนะครับผมว่า ลูกอึ่งนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับจะขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับผมมาดูกันนะครับผมตัวปวกนะครับผมที่เราจะเตรียมไว้นะครับผมเพื่อจะเอามา ให้ท่านผู้ชมนะครับดูว่า วิธีการหว่านยังไงนะครับผมแล้ววันนี้อึ่งจะขึ้นเยอะขนาดไหนครับผมวันฝนตก เห็นหรือยังครับผมโอ้โห โคตรอึ่งครับผมเยอะมากครับผม นี่ครับผม สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม นี่นะครับเลี้ยงการเลี้ยงอึ่งครับผม น้องเริ่มตกใจครับผม แล้วค่อยๆขึ้นจากจากดินนะครับผมเริ่มขึ้นจากดินแล้วครับ แหมพอดีคลิปที่แล้วนะครับผมพอดีผมมาช้านะครับผมมันก็เลยลงครับวันนี้เลยมาแก้มือให้ใหม่นะครับผม มันเยอะมากครับเยอะแบบอลังการนะครับผมเขาก็จะยืนกินอย่างเงี้ยครับขึ้นมาจากดินนะครับผม เยอะเยอะเยอะมากๆครับผม นี่นะครับผม ที่หว่านปวกไว้นะครับผม และกำลังเพิ่มจะเริ่มขึ้นจากดินนะครับ อีกเยอะอีกมากมายนะครับผม อีกเยอะมากๆครับผม เพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นะครับ อยู่ส่วนของคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับผม จะเห็นไม่ค่อยจุใจนะครับเพราะว่า ผมมาช้านะครับผมเพราะฝนหยุดนาน <laughs> เพราะเวลาไม่ตรงกันนะครับผม ครับผมผมก็จะแพนกล้องไปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ เม็ดอะไรนะครับผม อึ่งล้วนๆเลยนะครับผม <laughs> ดูครับจำนวนเยอะ เยอะมาก อึ่งเลี้ยงง่ายนะครับผมแต่ว่า มันไม่มีต้นทุนอะไรเพียงแต่ว่าใช้เวลานานหน่อยครับผม แต่ถ้าเลี้ยงแล้วรู้สึก มีความสุขนะครับผมนี่นะครับผมตัวปวกนะครับผม ที่วางไว้นะครับผม วางไว้เป็นจุดเขาก็รู้นะครับผมเขาเขาเคยกินทุกวันนะครับผม ให้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วต้องหว่านทั่วนะครับผม ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องสไตล์ตั้มนะผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พอดีว่าฝนตกนะผมเลยเก็บภาพบรรยากาศมาได้ไม่มากนะผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสไตล์ตั้มด้วยนะครับผมมาศึกษาไปร่วมกันนะผมใครมีสูตรเด็ดๆก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้